สวัสดีครับ ผมทนายศุภโชค เดชอุดมโชตินะครับ พบกับผมในช่อง YouTube นะครับ ผมตั้งช่องเองนะครับ ช่องนี้ผมใช้ชื่อช่องว่าทนายคลายปัญหานะครับ เพราะผมอยากจะนำ เรื่องกฎหมายต่างๆเนี่ย มาเสนอทางช่อง YouTube นี้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่สนใจนะครับ เพราะใน ชีวิต ของคนเราเนี่ยนะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งสิ้นนะครับผม การดำเนินชีวิตเรานะไม่ว่าจะเป็นชีวิต ครอบครัวนะครับ การทำงาน การทำธุรกิจนะครับ การทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ ล้วนมีกฎหมายบัญญัติไว้นะครับ ผมถ้าเรารู้กฎหมาย ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ หรือแม้แต่ ญาติเราเสียชีวิตนะครับผมก็จะมีการจัดการมรดกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้อง นะครับ แต่ว่า ก็ ต้องเกี่ยวข้องนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้ว่าอย่างไร ผมจะนำข้อกฎหมายนำสิ่งต่างๆ ที่ผมรู้มาลงในช่อง YouTube ทนายคลายปัญหาของผมนะครับผม หรือจะเป็น ในส่วนของ กฎหมายที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในทางอาญา หรือพูดง่ายๆก็คือกฎหมายอาญานั่นเองนะครับ ไม่ว่า เราจะตกเป็นผู้เสียหายนะครับผมถูกหลอกถูก โกงถูก กระทำโดยที่ไม่ถูกต้องนะครับผมก็อาจจะถูกทำร้ายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยตกเป็นผู้เสียหายนะครับผมจะดำเนินการอย่างไรกฎหมายบัญญัติไว้ว่าอย่างไร หรือ ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับมีสิทธิ์อย่างไรบ้างนะครับผมตกเป็นผู้ต้องหาหรือตกเป็น จำเลยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะครับผมมีสิทธิ์อย่างไรบ้างผมก็จะนำกฎหมายอาญามาลงในช่อง YouTube นะครับเพื่อจะให้เป็นประโยชน์แก่ท่าน ผู้ชมผู้ฟังที่สนใจทุกท่านนะครับผมในฐานะที่ ผมเป็นทนายความก็ไม่ใช่ว่าจะรู้กฎหมายไปเสียทุกเรื่องนะครับแต่ก็ คิดว่าพอรู้นะครับพอรู้ในเรื่องหลักๆพอที่จะ นำเสนอช่วยเหลือสังคมได้นะครับผมช่วยเหลือประชาชนได้ก็ถ้า เผื่อท่านใดที่สนใจรับชมรับฟัง ในเรื่องที่ท่านสนใจในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะนำเสนอข้อกฎหมายทางช่อง YouTube ของผมที่ตั้งชื่อช่องไว้ว่าทนายคลายปัญหานะครับผม ท่านผู้ชมครับ การรู้กฎหมายนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านทราบไหมครับว่ามี กฎหมายอาญานะครับมาตราหนึ่งนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบสี่นะครับบัญญัติไว้ว่า บุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นจากความรับผิดไม่ได้นะครับผม นั่นหมายความว่า เราไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับผมถ้าเรากระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งไปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยแล้วมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เราถูกดำเนินคดี นะครับผมเราจะต่อสู้ว่า ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดนะครับผม ไม่ได้นะครับผมศาลจะยกฟ้องอ่าผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยเหตุที่ว่าเขาไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับผม ดังนั้นจะเห็นได้ว่า คนเรามีความจำเป็นต้องรู้กฎหมายแต่ในชีวิตจริง เท่าที่ผมประสบพบเจอ ผู้คนประชาชนรู้กฎหมายก็ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยหรือรู้ก็ไม่พอที่จะ ช่วยตัวเองได้ นะครับผมเผื่อผมนำ คลิปมา ออกเผื่อมันเป็นประโยชน์หรือมันใกล้ตัวมันเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ท่านประสบพบเจอก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านนะครับผมก็เลยอยากจะนำเสนอ ข้อกฎหมายต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งฎีกานะครับผมที่เกี่ยวข้องว่า เหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับผมฎีกา ตัดสินไว้ว่าอย่างไรนะครับผมเหตุการณ์เราอาจจะได้ เทียบเคียงข้อเท็จจริง ที่เราประสบพบเจอว่าถ้าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วเคยมีคดีแบบเนี้ยแล้วศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ว่าอย่างไรนะครับผม เพราะถ้าเรารู้กฎหมายเนี่ย ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ แก่เราแน่นอนนะครับเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับผมไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ ไม่ถูกใครมา ทำให้เราเสียหายได้ง่ายๆนะครับผมหรือรู้วิธีที่จะจัดการว่ากฎหมายให้เราดำเนินการอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็เลย ทำ วิดีโอหรือทำคลิปต่างๆที่จะนำเสนอในคลิปตอนต่อไปนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังไม่มากก็น้อยคลิปนี้ผมจะนำเสนอเป็นคลิปแรกที่จะบอกเล่าถึงการที่จะนำเสนอข้อกฎหมายต่างๆนะครับผมผมก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อจะให้เป็นกำลังใจกับผมจะได้ทำการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากติดตามไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ